ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆพระครูบาอาจารย์ ที่เข้ามาติดตามช่องของผมนะครับคลิปนี้ผมขออนุญาตลงคลิปวัด หมู่บ้านของผมไว้จักคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อสิได้บันเป็นการบันทึก ให้ลูกให้หลานได้รู้ได้เห็นในภายภาคต่อไป แต่ความละเอียดก็อาจสิยังบ่ทัน ละเอียดปานใดนะครับ แต่คลิปนี้ก็เป็นคร่าวๆไว้จักคลิปหนึ่งก่อน นะครับ เริ่มต้นวัดนี่เพิ่นชื่อว่าวัดโพธิ์ศรีจันทร์นะครับตั้งแต่ยังบ่ทันได้ขึ้นทะเบียนในช่วงนั้นเป็นสำนักสงฆ์อยู่ แต่ช่วงอ่าเพิ่นได้ทะเบียนมานี่เพิ่นก็เปลี่ยนจากโพธิ์ศรีจันทร์เป็นวัดหนองบัว นะครับ ซึ่ง อ่าทางพี่น้องชาวบ้านนะครับ ได้ร่วมกันบริจาคที่ดิน ตั้งแต่เริ่มต้นประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่งก็มีคุณพ่อ อ่าผู้ใหญ่บุญเดชพวกบุญดีนะครับเพิ่นก็ร่วมบริจาคที่ดินนะครับแล้วก็มีพ่อทนจันทศิลป์ร่วมบริจาคที่ดินพ่ออ่อนศรีสมบูรณ์นะครับเพิ่นก็บริจาคที่ดินร่วมสามครอบครัวนี่เพิ่นช่วยกันบริจาคที่ดิน แล้วก็มีพี่พี่น้องๆอีพ่ออีแม่ รุ่นรุ่นนั้นนะครับเพิ่นได้ อ่ารุ่นสร้างบ้านหนองบัวน่ะนะครับเพิ่นได้ช่วยกันร่วมกันเฮ็ดบริจาคปัจจุปัจจัยอ่าเอานำเงินนำปัจจัยต่างๆนี่มาสร้างร่วมกันร่วมกันทั้งหมดทั้งชาวบ้านหนองบัวนี่แหละนะครับเพิ่นก็ช่วยกันสร้าง มาแต่กี้แต่ก่อน นี่สิมีอ่าพระ นะครับบวช อ่าช่วงนั้นพระปีพศสองเพิ่นเกิดปีพศสองพันห้าร้อยนะครับเพิ่นบวชเป็นพระในช่วงนั้น นะครับก็หลายรูปหลายองค์ พอสมควรนะครับหลายรูปประมาณเจ็ดแปดรูปนะครับเป็นเป็นพระที่ได้ไปบวชอยู่วัดใหญ่บ้านขอตะข้องนะครับเพิ่นก็ออกมาร่วมกันออกมาตั้งวัดในปีนั้นนะครับ ซึ่งศาลาก็เบิ่งช่วงนี้ก็นี่คือศาลานะครับ มันก็ค่อนข้างสิยังยังบ่ทันได้สมบูรณ์ นะครับมันสมบูรณ์มันรั่วศาลานี่รั่วนะครับหลังคารั่ว เวลาฝนนี่ก็เปียกหมด นะครับซึ่งสร้างสมัยนั้นก็อาจสิเฮ็ดบ่ทันได้ดีปานใด สร้างบ่ฝีมือเว้าง่ายๆฟัง เอ่อบ่เป็นงาน ก็บ่แม่นด่าเด้ก็บอกว่าซื่อว่าสร้างบ่เป็นงานน่ะนะครับหลังคารั่ววางเหล็กวางหยังก็รั่วนะครับไฟฟ้าที่หยังมันก็รั่วก็ถือว่าหลังคาตัวนี้ก็สิมีการต้องเปลี่ยนใหม่ล่ะนะครับเป็น เอ่อสันไทยใหม่เพราะว่าสันไทยก็ใช้มาหลายปีนะครับสันไทยต้องเปลี่ยนใหม่แล้วก็ส่วนส่วนทางล่าง จังซี่นะครับก็สิเป็นลักษณะ ส่วนก็ตอนนี้ก็กว้างพอสมควรอยู่นะครับกว้าง แล้วก็ อันนี้ก็คือเป็นกุฏิไม้หลังเก่านะครับ ซึ่งแต่กี้แต่ก่อนสิมีหลังหนึ่งสิส่ำเรือนเฮานี่แหละนะครับส่ำเรือนเสาผมเสายี่สิบ ยี่สิบต้นยี่สิบกว่าต้น นะครับส่ำ เรือนไม้สมัยเก่าๆหลังหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นศาลพอได้พี่น้องได้ ขึ้นไปทำกิจกรรมทางศาสนาวันพระวันหยัง นะครับในปีเริ่มต้นนะครับส่วน สถานที่ตะกี้อันนี้คือที่ทางหลังทางหลังศาลานะครับกว้างพอสมควรนะครับทางหลัง นะครับสถานที่นี้กว้าง แล้วสาเหตุหยังสถานที่กว้างๆเป็นหยังจังอันนี้ก็ทางห้องน้ำนะเป็นหยังจังได้ไปสร้างศาลาอยู่กลางสนามวัดเอออยู่กลางวัดคือบ่สร้างมุมใดมุมหนึ่งหรือถอยๆหลังออกมาอีกนะครับเนื่องจาก ก็ต้อง เว้าสู่รุ่นลูกรุ่นหลานฟังนะครับเพื่อเป็นการบันทึกไว้เนื่องจากที่ที่เฮาสร้าง อ่าเนี่ยเนี่ยทางหลังเนี่ยในโซนนี้บ่ว่าจะเป็นกุฏ อ่าพระกุฏสงฆ์เนี่ยพูนศาลาอยู่พุ่น อยู่กลางๆพุ่นอันนี้ทางห้องน้ำทางทิศใต้ นะครับเพราะว่าสถานที่นี้ตะกี้ตะก่อนนี่มันยังบ่ทันได้เป็นทางวัดบ่ทันได้ซื้อมันเป็นของที่เอกชนเพิ่นอยู่ มันยังเป็นที่ผู้อื่นนี่ทางห้องน้ำทางนี้เป็นที่ของผู้อื่น เฮายังบ่ทันได้ขยายวัดออกมานะครับเฮาเฮาก็สร้าง ศาลาก่อนนะครับปีหลังๆมาก็จึงค่อยมีการซื้อที่พวกผู้นี้ออกมา ก็เลยบ่ศาลาก็เลยคล้ายๆกับว่าไปสร้างอยู่กลาง อยู่กลางลานวัด นะครับก็เลยกลายเป็นให้ เบิ่งแล้วแขกไปไทยมาหรือว่าพี่ๆน้องๆลูกหลานอาจสิเบิ่งแล้วมันคือจังคนรุ่นตะกี้คือบ่มาสร้างอีหยังจังซี่นะครับดังนั้นก็ ต้องชี้แจงให้ญาติพี่น้องหมู่บ้านเฮาได้รับทราบนะครับนี่เมรุเมรุนี่ก็ถูกต้องอยู่เมรุก็อยู่มุมมุมทางที่แหละนะครับเพราะว่าที่หม้องนี้ เครื่องสร้างเมรุก็ได้ซื้อเฉพาะบางที่บางที่สร้างเมรุ นะครับงานสองงานกว่าๆนะครับได้ซื้อสร้างเมรุแต่ตอนนี้เฮาก็ขยายออกมา เต็ม เต็มเต็มในส่วนเป็นสี่เหลี่ยมมณฑลนะครับในสนามวัด ก็คือศาลาธรรมสังเวชนะครับมีมีสองหลังมีเจ้าภาพเป็นเฮ็ดอันนี้ศาลาธรรมสังเวชตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเดิมนะครับซึ่งก็มีชาวบ้านนั่นแหละรวมกันช่วยกันบริจาคนะครับแต่ส่วนเมรุก็ ออกแบบ ง่ายๆเรียบๆง่ายๆนะครับเป็นหลังคาสันไทยซึ่งลงทุนบ่ต้องอิหยังมากมายบ่ต้องเป็นจอมฉัตรจอมหยังนะครับเป็นหลังคาสันไทยธรรมดาธรรมดา เป็น เฮ็ดแบบ ประหยัดนะครับแต่ว่าก็เตาเผาก็ถือว่าใช้ได้ดีพอสมควร เกี่ยวกับเรื่องเตาเผาอันนี้ก็ใช้มาได้ หลายปีแล้วล่ะนะครับ เตาเผาเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้ หรูหรานะครับสร้างแบบประหยัด เท่าที่กับหมู่บ้านเฮาพอสิเฮ็ดได้เท่าที่หมู่บ้านเฮาพอสิทำได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่บ่บ่เกินเจ้าของในส่วน การสร้างการหยังต่างๆนะครับมีแต่พยายามเฮ็ดพอได้ใช้ เฮ็ดพอได้ ให้พี่น้องร่วมกันทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ร่วมกิจกรรม ต่างๆในมื้อ วันพระวันหยังนี่แหละนะครับร่วมกันทำบุญครับอันนี้ก็คือทาง ศาลานะครับแล้วก็ส่วน การสร้างกันยังก็ยังมาเละเกะกะคือว่านั่นแหละนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันอยู่กลาง อยู่กลางลานอยู่กลางเดินบ่ง่ายอยู่กลางเดินบ่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อย สร้างย้ายอยู่ทั่วทีเนื่องจากว่าที่ค่อยขยายมาเรื่อยๆนะครับลูกหลานผู้เห็นก็ <laughs> อาจสิจมให้อาจสิว่าให้ผู้คนรุ่นก่อนคือเฮ็ดจังซี่จังซี่คือบ่จัดเป็นแถวเป็นระเบียบเนื่องจากว่าที่นี่เฮาขยายมาเรื่อยๆ จากสี่ไร่กลายเป็นหกไร่กลายเป็นเจ็ดไร่กลายเป็นแปดไร่ มันสิออกมาจั่งซี้นะครับ ดังนั้นก็ต้องชี้แจงหรือว่าต้องบันทึกไว้ให้ลูกให้หลานได้รับรู้นะครับ อันนี้คือกุฏิเจ้าอาวาสเพิ่น กุฏิเจ้าอาวาสก็มีผู้ศรัทธามาสร้างให้กุฏิเจ้าอาวาส แต่ส่วนทางด้านหลังๆไปทางนั้นก็สิเป็นป่าไม้ครับ เป็นป่าน้อยๆ เป็นป่าปลูกใหม่นะครับ แต่กี้แต่ก่อนบ่มีต้นไม้เด้ อันนี้สิเป็นสระ สิเป็นเป็นสระสระขุดออกไปใส่ศาลาหลังเก่า แต่กี้สิมีมีศาลาหลังเก่าซึ่งเป็นศาลาเทปูน เอาดินก่ออิฐรอบแล้วก็เอาเอาเอาดินเข้าสูงประมาณ อ่า เจ็ดสิบแปดสิบเซนนะขนดินไปเข้าดินสมัยนั้นก็ใส่คนขุดใส่คนแบกใส่คนหามเอา นะครับนี่ละหม่องผมยืนอยู่นี่สิเป็นสิเป็นสระนะครับ เป็นสระสิเป็นสระน้ำ ก็เพิ่งถมมาบางบ่ได้จักกี่ปีนี่เองนะครับนี่ก็สิเป็นลานวัดลานหยังก็อิเล็กเคขะตามที่ผมว่านี่แหละนะครับเนื่องจากว่าที่เฮากำลังเริ่มขยาย ใหม่นะครับก็ค่อยๆค่อยจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาอันนี้ก็คือป่า ใหม่นะครับอีกอย่างหนึ่ง วัดของเฮาแห่งเนี่ยเนื่องจากว่าหมู่บ้านชุมชนของเฮานี่บ่มีสถานที่ที่สิให้ อ่า พี่น้องให้ลูกๆหลานๆได้มีการออกกำลังกายได้มีการ อ่าส่งเสริมในด้านกีฬาหยังต่างๆสิบ่มี อ่าที่สาธารณะไว้ก็ต้องอาศัยที่วัดเป็นที่ ลานวัดเป็นที่ออกกำลังกายเป็นที่ส่งเสริม อ่าลูกๆหลานๆออกกำลังกายกันในด้านกีฬาในด้าน อ่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในการจัดกิจกรรม ในหมู่บ้านในชุมชนก็สิออกมาร่วมกันจัดอยู่ทางวัดนี่แหละ จังมื้อนี้ทางวัดเพิ่นก็มีการทางหมู่บ้านนะครับมื้อ แรมสิบ มื้อแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด นะครับหลังจากออกพรรษามื้อหนึ่งนี่มีการตักบาตรเทโวโรหะ หน้ายามมื้อเช้าแล้วช่วง หลังจากนั้นก็สิมีการเล่นกีฬาแข่งขันกีฬานะครับในหมู่บ้านแข่งขันกีฬาในชุมชน ครับเพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีในบ้านเพิ่นก็สิออกมา แข่งขันกันอยู่ลานวัดนี่แหละทุกปีนะครับเป็นสถานที่ที่ให้ พี่ๆน้องชาวบ้านนะครับได้ร่วมออกกำลังกายนอกเหนือจากที่มีการเป็นศูนย์รวมทำบุญแล้วก็เป็นศูนย์รวมออกกำลังกายอยู่ลานวัด แต่ก็การสร้างกันคือว่ายังสร้างอิมเลเคคาอยู่ นะครับอาจสิบ่ทันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็หวังว่าให้ลูกหลานคนรุ่นใหม่นี่ก็ซอยจัดเอาหยังเอานะครับเพราะว่าเป็นที่เป็นทางหยังต่างๆก็ เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกลูกหลานเกิดมาวัยรุ่นก็มันสร้างเอาเฮ็ดเอา นะครับเกี่ยวกับบ่ได้สร้างหยังหลายนะครับเป็นเพียงแต่จัดสถานที่ให้เข้าที่เข้าทางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยพอได้มี สนามกีฬาในลานวัด เพราะว่าบ้านเฮาบ่มีที่สาธารณะบ่มีโรงเรียนบ่มีที่สาธารณะพอสามารถสิเฮ็ดเป็นลานกีฬา ออกกำลังกายได้นะครับก็ในส่วน นี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้นะครับจังธาตุจังซี่ยังยังบ่เป็นระเบียบ ปานใดนะครับยังเป็นระเบียบแต่ว่าที่ส่วนนี้สิเป็นทางสาธารณะนะครับนี่คือทางทิศเหนือทางทิศเหนือวัดนะครับนี่สิมีทางสาธารณะมานี่ประมาณสี่เมตรนะครับทะลุยันพูนนะครับทางด้านตรงพูนเป็นคลองนะครับ ทะลุนี่เป็นสาธารณะกำแพงนี่ซ้ายมือที่เห็นนี่ก็คือกำแพงบ้านเพิ่นอันนี้คือคือธาตุนี่ครับ ส่วนนี้ก็บ่ทันได้มีกำแพงนะครับ แต่ก็ ถ้าหากว่ามีการจัดระเบียบอย่างต่างๆเนี่ยคงสิสวยงามขึ้นกว่าที่เป็นที่สี่เหลี่ยมมณฑล นะครับ เจ็ดแปดไร่แล้วล่ะนะครับ ตามที่ขยายไว้ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นช่วยกันขยายไว้ให้ลูกหลานก็ช่วยเบิ่งเอานี่นะครับเพิ่นมีการจัดแข่งกีฬาตาม มื้อที่บอกไปนะครับก็มีวอลเลย์บอลแหน่มี ฟุตบอลมีกิจกรรมต่างๆน่ะหลังจากตักบาตรเทโวในมื้อ แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดแล้วนะครับเพิ่นก็จัดทุกปีทุกปีซึ่งก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับได้ช่วยกันร่วมกันบริจาคนะครับ ดังนั้นก็ส่วนศาลา หลังที่หลังใหญ่ที่ผมพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งอันนั้นก็ เพิ่งมีการยกช่อฟ้าไปกับ มีการยกช่อฟ้าแล้วก็ฉลองใบตาตั้งเจ้าอาวาสแล้วก็ฉลองซุ้มประตูโค้ง ฉลองใบตาตั้งวัดนะครับพร้อมกับยกช่อฟ้าไปนะครับเมื่อเดือนพฤษภาปีหกเจ็ดที่ผ่านมานี่เองนะครับแต่ส่วน การสร้างต่อไปก็คงสิเป็นการ สร้างเกี่ยวกับเปลี่ยนหลังคานี่ใหม่นะครับเพราะหลังคามันรั่วนะครับเพราะสันไทยมันก็ เบิ่งแล้วก็ รั่วนะครับหลังคาใช้บ่ได้นะครับต้องปีนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับแต่บ่ได้บ่ได้เปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับเปลี่ยน เฮ็ดโครงสร้างใหม่ก็สิใช้เหล็กเก่าๆน่ะเฮ็ดโครงสร้างใหม่ในหลังคาในหลังคา ศาลาการเปรียญนะครับแล้วก็จั่งค่อย หลังจากนั้นจั่งค่อยมีการฉลองกันกันพี่ๆน้องๆ อยากร่วมกันบริจาคเกี่ยวกับเรื่องการ ที่สิ เปลี่ยนสันไทยหรือว่าซื้อ สันไทยนะครับร่วมกันก็สามารถบริจาคได้นะครับกับทางท่านผู้ใหญ่บ้านเพิ่น นะครับสามารถบริจาคร่วมกันได้เด้อนะครับพี่น้องเพิ่นสิก็ว่าช่วงบุญคุ้มข้าวใหญ่ปีใหม่นี่ล่ะนะครับก็สิรวบรวมกันเปลี่ยนหลังคาสันไทยใหม่ผู้ละแผ่นสองแผ่นผู้ละครึ่งแผ่นหยังก็ว่าไป นะครับอันนี้ก็คือกุฏิหลังเก่ากุฏิอันนี้เป็นกุฏิหลังหลังที่สอง นะครับหลังที่สองก็ยังคงเป็นไม้เป็นหยังดั้งเดิมไว้ อยู่นะครับอันนี้คือกุฏิหลังที่สอง ครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆให้พี่ให้น้อง หมู่บ้านเฮาได้เบิ่งได้นี่กันอาจสิยาวแหน่ก็ต้องขอขอบคุณ ที่ติดตาม ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็บันทึกไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับคลิปหน้าโอกาสหน้าก็สิลงรายละเอียด นะครับเพื่อไว้บันทึกให้พี่ให้น้องชาวบ้านได้รับทราบกันนะครับคลิปนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ